ชาชนเราเอาพวกเรารวมๆกันเนี่ย รวมๆกันเสร็จปั๊บ ต้องโอนไปที่กู้ภัยที่เขาพร้อมตอนนี้มันมีกู้ภัยที่เขามีเรือมีรถมีอะไรทุกอย่างแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมัน ไม่มีเงินเติมน้ำมันเราเอาแบบน่ารักน่ารักที่ละ 20,000 ก่อน 20,000 ปัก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 เสร็จปั๊บให้เขาไปลุมเลยตอนนี้งั้นเอาอย่างนี้นะครับกู้ภัยไหนนะครับ กู้ภัยไหนที่พร้อมที่จะเดินทางแต่ไม่มี ปัญหาเรื่องน้ำมันนะครับที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเน้นกู้ภัยที่อยู่ใกล้สุดแล้ววิ่งไปใกล้สุดนะครับ เดี๋ยวทางเราจะรับเรื่องพวกนี้เอาเท่าที่ไหวนะพวกผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายอะไรนะครับเท่าที่ไหวเพราะว่าไม่ได้รับบริจาคพวกผมจะรวมเงินกันเองพวกที่เป็น
อันนี้เป็นเงินของพวกเราเอง
เงินของพวกเราเองโอเค
ของพวกเราเอง
ใช่ใช่ใช่ เอางี้ละกันเดี๋ยวไอ้พวกรับเรื่องพวกนี้เรา จ้ะ
หนูว่าหนูรับไม่ไหวแน่เลย
แอดมินเพจเจนนี่ แอดมิน TikTok เดี๋ยวเขาจะเข้าไปตอบนะครับ กู้ภัยชุดไหนที่พร้อมที่จะเดินทางแต่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตอนนี้บรรยากาศก็ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับแต่ว่าก็ เท่าที่ไหวเท่าที่ไหวเพราะสถานการณ์ตอนนี้จริงๆสิ่งที่ต้องการที่สุดคือการอพยพ พี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่โดยต้องอาศัยเรือท้องแบน เรือเร็วเจ็ตสกีและต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ คำถามมากมายทำไมพวกเราไม่ไปกันเองไปเป็นภาระครับ พวกเราไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการขับเจ็ตสกีการ ขนย้ายต้องเป็นพี่ๆกู้ภัยเท่านั้นนะครับตอนนี้สถานการณ์มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับ ฝากคุณย่าด้วยนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อย แอดมิน TikTok ของน้องเจนนี่นะครับเดี๋ยวจะรับเรื่องนะครับขอเป็นกู้ภัยที่พร้อมที่จะเดินทาง แต่พวกเราก็ต้องกรองหน่อยนะครับมิจฉาชีพมันจะมาในช่วงนี้แหละช่วงที่พวกเรากำลังลำบากนี่แหละมิจฉาชีพก็เยอะนะครับ ยิวลงพื้นที่แล้วครับยิวลงพื้นที่แล้ว
ยิวอยู่กับทหารแล้วค่ะ
ยิวอยู่กับน้องทหารนะครับ โอเค ฝากคุณยาย100 ปี ติดเตียงออกซิเจนกำลังจะหมดคนสูงอายุอีก2คนมีโรคประจำตัวขอพิกัดเลยครับ ใครที่รู้พิกัดนะครับตอนนี้เพราะว่าโซเชียลมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ ใครที่รู้พิกัดคุณยายอายุ100 ปี แล้วก็ที่ติดเตียงและออกซิเจนใกล้จะหมดฝากพิกัดด้วยครับเดี๋ยวผมจะมีน้องที่อยู่พื้นที่อยู่แล้วที่เป็นกู้ภัยที่พร้อมที่จะแบบว่า นำของเข้าไปส่งนะครับ ตอนนี้ผมเน้นนะครับเน้นพี่ๆที่อยากจะไปช่วยนะ ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับสถานการณ์ตอนนี้มันว่ากันด้วยของการเอาชีวิตรอดนะครับไม่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเยียวยายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับส่วนเรื่องของการเยียวยานะครับ support มูลนิธิอ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงมูลนิธิไหนเนาะหนูเนาะที่พร้อมจะเดินทางขอเป็นใกล้ๆนะผมเข้าใจนะมีพี่ๆมูลนิธิจากภาคเหนือการเดินทางมันไกลไป และอีกอย่างหนึ่ง เอาคนในพื้นที่ดีกว่าเขาจะรู้ว่าน้ำตอนนี้มันท่วมไปถึงไหนแล้วเข้าไปได้ยังไงให้รวดเร็วนะครับเดี๋ยวทางเราจะเป็นคน support เรื่องของการค่าน้ำมันต่างๆนะครับ โรงพยาบาลขาดน้ำเครื่องปั่นไฟค่ะ
ขาดน้ำเครื่องปั่นไฟ
โรงพยาบาลนะครับ
ตรงค้าง แต่ถ้ามึงจิตไม่แข็งมึงอย่าอ่านนะมึงรับไม่ไหวนะมึงจริงๆมันจิตไม่แข็ง
เออให้แอดมินดีกว่า
ให้แอดมินรับเรื่องแล้วเราจดแล้ว
แอดมินรับเรื่องเดี๋ยวกลัวน้องก็เจออะไรมาก็ไม่รู้บ้างนะครับกว่าจะมาถึง
เราส่งอันเนี้ยไปทางใต้เลย สบายใจ เด็กน้อย8 เดือนนี่ร้องไห้อะแบบเด็กน้อย8
การเป็นเจนนี่เนี่ย โชคสมาน3ติดหลังคา15คนพิกัดทุ่งเสาครับทุ่งเสาครับพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่ทุ่งเสานะครับตอนนี้ติดหลังคา15คนนะครับ โรงพยาบาลขาดน้ำขาดไฟโอเค โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่เลยนะครับผมอาหารแห้งฮาลาลมีด้วยนะครับคนอิสลามเยอะโอเคครับจะพยายามเท่าที่จะทำได้นะครับจะพยายามเท่าที่จะทำได้นะตอนนี้คือเราอ่านข้อมูลเพื่อส่งต่อให้ทุกๆคนไม่ต้องมาบริจาคที่ศูนย์ของน้องเจนนี่คนเดียวนะครับคือใกล้ที่ศูนย์ไหนใกล้ที่จังหวัดไหนต้องเป็นที่นั่นดีสุดนะครับตอนนี้แต่พวกเราต้องจำเป็นที่ต้องมาตั้งศูนย์กันตรงนี้เพราะว่าเราสะดวกตรงนี้ โอเคละของมันจะอาจจะถึงช้าหน่อยแต่ว่า จำนวนคน 30,000 เกือบ 40,000 คนที่กำลังดู TikTok ของน้องเจนนี่เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในการที่จะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ส่งต่อว่าสถานที่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หนักครับ ตอนนี้คือ ได้ครับได้ครับตอนนี้คือเราจะรับเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าง่ายสุดนะครับง่ายสุดเลย เจ้าหน้าที่ท่านไหนที่พร้อมที่จะเดินทางนะครับยิ่งในพื้นที่ยิ่งดีเลยนะครับพวกเราจะทางน้องเจนนี่แล้วก็ทางแม่ๆนี่แหละที่ขายของกันช่วงเทศกาลเจนนี่นี่แหละเดี๋ยวจะ support ค่าน้ำมันซึ่งพอดีนะเราจะไม่เวอร์วังเราไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากมายน้ำมันจริงๆค่าน้ำมันไปสู้กันต่อเสร็จปั๊บที่เหลือหน้างานเราค่อยส่งกันช็อตต่อช็อตง่ายสุดนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็มา
พิกัดคุณย่าส่งมาเลยค่ะพิกัดคุณย่า100 ปีที่ติดเตียงส่งมาเลยครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่น้องๆที่กำลังดูไลฟ์อยู่นะครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เดินทางลงไปแล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้มูลนิธิของพี่กันจอมพลังแล้วก็มูลนิธิของพี่บุ๋มมนัดดาซึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่พี่ทหารก็ standby ไว้อย่างน้อยๆสื่อกลางตรงนี้มันสามารถส่งต่อข้อมูลจริงนะครับ ส่งต่อข้อมูลจริงนะครับขออนุญาตน้องๆที่เข้ามาคอมเมนต์ที่มันผัดข้อความแล้วมันไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ที่มันมีประโยชน์นะครับขอไว้ก่อนสถานการณ์ช่วงนี้นะครับค่อยมา สนุกสนานกันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหาดใหญ่ท่วมหนักมากครับโรงพยาบาลขาดน้ำขาดไฟครับ
น้าบ่าวคันนี้เอาน้ำดื่มไปเลยค่ะทั้งหมดเลยเพราะพี่นกบอกว่า
อันนี้เข้าใจ
น้ำดื่มน่าจะหมดไม่ได้เพราะว่ารถมันควบคุมน้ำหนักการเดินทาง
หาดใหญ่ขาดแคลนนะ
เราต้องสลับกันกับไอ้กล่องเนี่ยค่ะ
ผ้าอนามัย
ผ้าทำไม
เอาผ้าอนามัยไปเลย
กู้ภัย ได้เลยครับกู้ภัยที่อยู่ใกล้ๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะกู้ภัยที่อยู่ที่ภาคใต้นะครับตอนนี้ติดต่อเข้ามาที่ แอดมินของน้องเจนนี่เลยนะครับแอดมินของ TikTok น้องเจนนี่นะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะครับ แต่อาจจะมีการตรวจสอบหน่อยนะครับเราตรวจสอบอยู่แล้วเนาะต้องตรวจสอบเพราะว่าช่วงนี้แหละครับช่วงของการ โกงนะครับมิจฉาชีพเขาไม่ได้สนหรอกครับว่าใครจะเป็นจะตายนะครับอะไรที่เขาได้ผลประโยชน์เขาเอาหมดนะครับตอนนี้อยู่ที่สายใหม่73นะครับก็ยังเปิดรับบริจาคกันอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ พี่น้องประชาชนก็อย่างน้อยๆก็คือเราช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ พิกัดคุณย่าตอนนี้ส่งมาเลยค่ะ แบบปึ๊ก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 พิกัดคุณย่าส่งมาหรือยังครับต้องการรถ10 ล้อเพิ่มไหมคะตอนนี้เป็นห่วงบ้าน พิกัดคุณย่าส่งมาเลยนะครับ
มันไปแชร์
ขอบคุณค่ะไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ชายครับ เยี่ยมเลยครับฝนตกไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับ โรงพยาบาลหาดใหญ่ไฟดับแบตหมดคนไข้โอเคครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับหรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่มี เครื่องปั่นไฟหรือ มันจะมีชุดเครื่องเสียงที่อยู่ตาม หัวเมืองแหละจังหวัดต่างๆมันจะมี เวทีเครื่องเสียงที่เขามีเครื่องปั่นไฟ ส่งไปก่อนเดี๋ยวค่าน้ำมันพวกผมส่งตามไปนะครับค่าน้ำมันในการเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟยังไงใครที่มีเครื่องปั่นไฟใกล้ที่สุดนะครับโรงพยาบาล ส่งไปก่อน เดี๋ยวค่าน้ำมันส่งเข้ามาที่แอดมิน TikTok ของน้องเจนนี่นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะโรงพยาบาลนี้ต้องใช้ไฟฟ้าในการที่จะปั๊ม เขาเรียกว่าเครื่องออกซิเจนนะครับเครื่องออกซิเจนนะครับอยู่ตลอดเวลาตลอด24ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไฟดับ เครื่องปั่นไฟจากงานบันเทิงนะครับเวทีเครื่องเสียงเขาจะมีเครื่องปั่นไฟประจำอยู่นะครับ เอาไปส่งก่อน ด่วนเลยครับเอาไปส่งก่อน ที่โรงพยาบาล
ตรงนี้ได้เลย
หาดใหญ่นะครับเดี๋ยวพวกค่าน้ำมันอะไรเดี๋ยวพวกผมส่งตามไป อำเภอเมืองสงขลาด้วยครับ มาน้องเจนนี่ มาสลับกันสลับกัน
พี่มาแล้วสบายใจแล้ว
ต้องการ10 ล้อเพิ่มไหมเดี๋ยวส่งข่าวเรื่อยๆนะครับส่งข่าวเรื่อยๆเอา
ตอนนี้หนูมีแล้ว6 คันค่ะ
ตอนนี้มี6แล้วมีแล้ว6คันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพวกเราไม่มีการรับบริจาคนะครับพวกเราจะนำเงินจากพวกผมนี่แหละจากเทศกาลเจนนี่นี่แหละคนละ5 บาท10 บาทรวมๆกันพ่อหัวแม่หัวที่ขายของนี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยว
ตรงนี้ได้เลยจ้ะแม่จ๋า
จะดูแลพี่ๆกู้ภัยที่พร้อมที่จะเดินทางนะครับขอให้ใกล้ที่สุดนะครับขอเป็นใกล้ที่สุด โอเคบ้านเลขที่9ซอย16รัตนอุทิศครับ รัตนอุทิศเลขที่9ซอย6รัตนอุทิศครับ ไม่มีการรับบริจาคครับไม่มีการรับบริจาคครับ
รับแค่ของ
คุณก้องและทีมงานดูแลตัวเองแล้วสบายมากครับสบายมากเพราะผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
รับแค่ของนะพ่อเนาะ
เสียงแตกเสียงแตกรับแค่ของครับรับแค่ของครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับลงมันเสียงมันแสบก่อน ฝาก3จังหวัดด้วยได้ครับหลายๆที่ช่วยๆกันนะครับ โอเคตอนนี้ส่งพิกัดคุณแม่มาเลยนะครับคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยนะครับอำเภอจะนะด้วยนะครับโอ้แสดงว่ากินพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วยที่ไหนได้เท่าที่เท่าไหร่เอาเท่าที่ไหวลุยเลยนะครับ แต่หาดใหญ่หนักครับฝนยังไม่หยุดตกครับ ตอนนี้ น้องยิวก็อยู่กับ
อยู่กับทหารแล้วค่ะเดี๋ยวแบ่งงานกันค่ะ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ กำลังแบ่งงานกันนะครับปัตตานีหนองจิกอำเภอเทพาด้วยนะครับ ช่วยหาดใหญ่ โอเคครับ ย้ำนะครับว่าต้องการพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับหรือว่าพี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเรื่องการขับเจ็ตสกีขับในการที่จะอพยพนะครับ โอเคแหละทางการบอกว่าประกาศอพยพจำนวนคนออกมาแต่ไม่มีเรือไม่มีคนมีความเชี่ยวชาญในการขับเรือขับเจ็ตสกีมันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้แหละครับจังหวะนี้เลยนะฮะ รัตนภูมิด้วยนะครับนาทวีหนักมากครับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอาเป็นว่าใครที่ยังพอสามารถที่จะดูไลฟ์ของน้องเจนนี่ได้นะครับขึ้นที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าประมาทนะครับน้ำป่ามันมาทีเดียว มันกินรวบเลยนะครับขึ้นที่สูงไว้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับหาดใหญ่หนักสุดครับ พัทลุงทะเลน้อยก็กำลังหนักนะครับ สตูลก็หนักมากหลายๆพื้นที่ครับตอนนี้ พี่น้องประชาชนในเขตของสายไหม73ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆแต่ของพวกนี้อาจจะถึงช้าหน่อยแต่เป็นกำลังใจจากคนแถวนี้ที่พยายามอยากจะช่วยเหลือเท่าที่พวกเขาไหวนะครับเพราะจะให้พวกผมไปลงพื้นที่ เราไม่มีความสามารถ
ค่ะคือ
ลงไปก็กลายเป็น
ตอนนี้พี่นกพี่สาวยิวอะค่ะเขาอะเป็นแฟนพี่เนทพี่เนทเป็นทหารแล้วเขาอะมีศูนย์อพยพ
ครับ
และทีเนี้ยศูนย์อพยพอะคือข้าวสารอาหารแห้งหมดแล้ว หาในหาดใหญ่ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องรีบส่งไปค่ะ
รีบส่งจากตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
หรือ พี่ๆห้างร้านใดนะครับที่จะขายในราคาถูกและอยู่ใกล้
มาได้เลย
มาได้เลยส่งมาบอกเลยส่งเข้ามาที่แอดมิน TikTok ของน้องเจนนี่เลยนะครับพี่ๆที่มีข้าวสารอาหารแห้งที่อยู่ใกล้ที่สุดพร้อมที่จะส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยด่วนที่สุดนะครับ
ชื่อคุณหมึก
ส่งเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้พิกัดเลยนะครับหน้าประปาขึ้น3 เมตรแล้วนะครับ จังหวัดสตูลก็หนักครับแถวทุ่งสง แถวทุ่งยางแดงน้ำป่าลงมานี่แหละหนักหนักหนักนะครับหนักสวัสดีครับสวัสดีครับก็เรียนยังไง ขอเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ถึงจะลงพื้นที่ถึงจะเข้าพื้นที่หรือลงพื้นที่นะครับขอผู้เชี่ยวชาญนะครับ ฝากนราธิวาสด้วยนะครับยังไงก็ฝากเรื่องไว้ในตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีการรับเรื่องต่างๆส่งเข้าไปที่แอดมิน TikTok ของน้องเจนนี่นะครับ ส่งมาครั้งเดียวอย่าส่งผลัดนะครับเดี๋ยวมัน จะดันข้อความอื่นลงไป ที่หอพักแถว มีรถผ่านโรงแรมฮอปอินไหมครับสนามบินหาดใหญ่ก็หนักตอนนี้สนามบินไม่แน่ใจว่าหาดใหญ่ยังสามารถบินได้หรือเปล่าครับ ฝนยังไม่หยุดเลย ช่วยฝั่งนาทวีด้วยนะครับตำบลฉางนาทวีนะครับนาทวีทุ่งเสาซอย1ค่ะนาทวีทุ่งเสาซอย1อำเภอสะเดาหนักครับ จุดบริจาคอ๋อจุดบริจาคอยู่ตรงที่ซอยสายไหม73นะครับสายไหม73นั่งหน้าเลยนะครับคือมองเข้ามาเห็นเลยนะครับเป็นจุดบริจาคซึ่ง โอเคละใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับไม่จำเป็นต้องมาบริจาคที่จุดของเจนนี่อย่างเดียวนะครับยิ่งคนที่อยู่ภาคใต้ยิ่งสำคัญเลยไอ้ตรงนั้นคือบริจาคน่าจะเหมาะที่สุดและดีที่สุดของถึงเร็วที่สุดนะครับ โรงพยาบาลหาดใหญ่ใช่ครับตอนนี้คือสิ่งที่ต้องการที่สุดนะครับต้องการที่สุดหนักที่สุดคือเครื่องปั่นไฟที่จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ เอาไปก่อนเพราะว่าส่วนมากเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะเป็นพี่ๆที่เป็นเจ้าของเวทีเครื่องเสียงต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ให้เอาเครื่องเสียงเอานี้ไปก่อนนะครับ เลยแยกไฟแดงหาดใหญ่ด้วยค่ะซอย4เกลอเด็ก9เดือนผู้ใหญ่และเด็กอีกหลายคนครับ ตรงแยกไฟแดงโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูไลฟ์ตอนนี้นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูไลฟ์ตอนนี้นะครับตรงแยกไฟแดงโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซอยรถ4เกลอมีเด็ก9เดือนและผู้ใหญ่กับเด็กๆอีกหลายคนอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ตรงนั้นนะครับ อันนี้ส่งพิกัดมาเลยนะครับ สายกลางซอย8
กล่องเรามาหรือยังนะ
สายกลางซอย8ครับ มีเด็กและผู้ใหญ่นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ตรงนั้นที่สามารถ อพยพได้นะครับเสียงแตกไหมเสียงแตกผมเอาลงไปต่ำแล้วนะ เสียงดังไปไหม เสียงแตกเสียงแตกโอเคเดี๋ยวพี่ก้องเอาวางไกลๆก็ได้เป็นไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เท่เลยครับเท่เลย ไม่เสียงแตกค่ะไม่เป็นไงเสียงแตกไหม เสียงไกลแล้วเสียงไกลแล้วโอเคไหมดีขึ้นยัง โอเคโอเคครับมาตามนั้นครับ
มันจะเจ็บหลังไหมนะแม่
สะเดาหนักมากครับ ตันหยงมัสหน่อยนะครับตันหยงมัสด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ ส่งพิกัดจำนวนของน้องๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการ การอพยพด่วนเร่งด่วนนะครับส่งมาเลยนะครับส่งมาเลยเดี๋ยวให้พี่ๆกู้ภัยที่กำลังดูไลฟ์ TikTok ของน้องเจนนี่อยู่ตอนนี้นะครับสามารถมารับข้อมูลแล้วก็ลุยพื้นที่ได้เลยพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนไหนที่พร้อมที่จะเดินทางขอให้เป็นใกล้ที่สุดนะครับ ที่จะไปอพยพ พี่น้องประชาชนของเราออกจากพื้นที่เสี่ยง ให้ส่งเข้ามาที่แอดมินของน้องเจนนี่เราจะมีการตรวจสอบนิดหน่อยนะครับเพื่อการยืนยันว่ามีตัวตนที่แท้จริงแล้วก็สามารถไปช่วยเหลือได้อย่างแท้จริงเสร็จปั๊บก็จะมีการโอนเงินให้กับท่านก็ลงพื้นที่ได้เลยนะครับ ฝากสตูลด้วยค่ะ ตอนนี้ติดอยู่5คนค่ะส่งพิกัดมาเลยครับ เคสคุณย่าติดเตียง ตรงข้าม บรรยงโอเคครับซอยตลาดบรรยงในซอย9นะครับตลาดบรรยงซอย9คุณย่าติดเตียงนะครับคุณย่าติดเตียงอายุ100ปีแล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ตรงนั้นนะครับพี่เจ้าหน้าที่ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ตรง ข้ามตลาดบรรยงในซอย9ตรงข้ามตลาดบรรยงในซอย9ครับ
มาเลยมาเลย
ปึ๊บพี่สาวติดอยู่ในหอพักสันติราษฎร์3วันแล้วค่ะน้ำกำลังขึ้นอาหารชั้น2หอพักซอยสันติราษฎร์ครับ หอพักซอยสันติราษฎร์หอพักซอยสันติราษฎร์นะครับขาดอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ติดอยู่3วันแล้วนะครับ ซอย10เทศบาลพัฒนาหาดใหญ่เด็ก1ปีครับ ซอย10เทศบาลพัฒนา หาดใหญ่นะครับ วัดบางศาลานะครับ ถนนยอดอุทิศวัดบางศาลายังไม่มีหน่วยงานเข้าถึงนะครับวัดบางศาลานะครับ วัดบางศาลาถนนยอดอุทิศนะครับยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าถึงนะครับท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ซอย73ครับสายไหม73ทยอยมาได้เรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องเจนนี่จะ บริจาคจนถึงวันที่27เนาะ
ค่ะ
27หรือจะต้องเปิดเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์มันจะเบาบางลงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อส่งน้ำใจจากพี่น้องชาวสายไหมพี่น้องชาวกรุงเทพและอยู่ใกล้เคียงพี่น้องชาว ลำลูกกาที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเท่าที่ไหวเท่าที่ได้นะครับ ฝาก3จังหวัดชายแดนด้วยนะครับ3จังหวัดชายแดนตอนนี้กำลังหนักนะครับ จุดรับบริจาคซอย7 ใช่ครับผม
นี่ยิวถึงแล้วพี่
โอเค
พี่ยิวลงพื้นที่แล้วนะคะทุกคน
อันนี้น้องยู
ทยอยกับทหารไปกับทหารค่ะ
กับพี่ทหารนะครับ
ไปรถทหาร
มันดีที่ยิวมันลงไปแล้ว
ค่ะ
เราทีเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะสื่อสารกับยิวโดยตรงได้ข้อมูลจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงไหนพร้อมที่จะ support เราก็โอนตังไปเลย
ค่ะถูกค่ะ แล้วก็เมื่อกี้มีสปีดโบ๊ทเขาไม่มีน้ำมันหนูจัดการไปแล้วค่ะ
อ่าฮะ เยี่ยมมากนั่นแหละสำคัญเลย
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทเนี่ยสำคัญครับมีผู้เชี่ยวชาญแล้วไปรับ ผู้ประสบภัยออกมาครับ
อืม
ใครที่อยู่ในสถานการณ์จริงจะรู้เลยว่ามันเจ็บปวดและหนักหน่วงแค่ไหนนะครับ PD House ทุ่งเสา1สมาชิกประมาณ20คนครับ PD House ทุ่งเสา1 PD House ทุ่งเสา1นะครับตอนนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงไปรับจำนวนออกมาได้เลยนะครับประมาณ20คนครับ ทุ่งเสา2สุดซอยติดอยู่15คนทุ่งเสา2สุดซอยติดอยู่15คนนะครับ PD House 20คน ทุ่งเสาซอย1ไม่มีหน่วยงานเข้าถึงเลยค่ะ ที่ทุ่งเสานะครับทุ่งเสาซอย1ซอย2นะครับเอาเป็นว่าบริเวณนั้นใกล้เคียงนั้น ส่งกำลังใจนะครับพวกผมก็รับรู้หมดแหละเข้าใจถึงความรู้สึกนะครับว่าพี่ๆที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ต้องเจออะไรบ้างนะครับแต่โซเชียลมันช่วยเราได้เยอะจริงๆครับ ที่สตูลละงูด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เขต8หาดใหญ่ค่ะ พฤกษา วังสายทอง10คนครับท่าไซสุดซอย15ครับยังไม่ได้กินอะไรเลย ใครที่อยู่แถวท่าไซซอย15ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านใดที่อยู่ ท่าไซนะครับซอยสุดซอย15สุดซอยนะครับ
ได้ให้ทีมประมงได้นะคะ
15 คน
อยู่ตรงไหนนะคะ
บ้านพักรถไฟซอย2หาดใหญ่ มาเลยครับ อย่างที่บอกนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณของ ทางภาคใต้นะครับที่พร้อมที่จะเดินทางในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมนะครับให้ส่งพร้อมเดินทางแต่ไม่มีค่าเดินทาง ให้ส่งเข้ามาที่แอดมินของน้องเจนนี่นะครับ ตอนนี้น้องก็ รับสายตรงนะครับ หมู่บ้านบางสาราตำบลบางพุหาดใหญ่ค่ะ
ถ่ายรูปกันไหมคะ
รัฐการซอย2ครับรัฐการซอย2ครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ฟังข้อมูลจากตรงนี้นะครับ ตาเป็นโรคหัวใจติดกับยาย2คนปุ๊บออกมาไม่ได้ค่ะควนลังครับที่ควนลังครับมีคุณตาเป็นโรคหัวใจนะครับ เขต8ค่ะ พวกผมก็ส่งต่อได้ประมาณนี้นะครับเท่าที่ไหวเท่าที่ได้พวกผมไม่มีความเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าส่งต่อให้พี่ๆเจ้าที่กู้ภัยหรือว่าน้องๆที่เป็น คนที่อยู่แถวๆนั้นนะครับที่พร้อมที่จะเดินทางในการช่วยเหลือนะครับเด็ก3ขวบกับ10ขวบครับ ไม่สบาย2คน
พอดีอยู่แถวนี้พอดีอยู่สายไหมขอบคุณนะ
3จังหวัดชายแดนก็หนักนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หนักนะครับตอนนี้นะครับ
คืนนี้ไป
ไม่สบาย2คน
พอดีอยู่แถวนี้พอดีอยู่สายไหมขอบคุณนะ
3จังหวัดชายแดนก็หนักนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หนักนะครับตอนนี้นะครับ
คืนนี้ไป3